สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องเองครับ แต่เวลาครับพี่น้องไปใส่บาตรทำบุญกันครับ นี่ นี่ครับ ถอยเลยโดถอย ยาโดยา โด อืม นี่ครับพี่น้อง ไป ไปวัดกัน มาหอดจอดถึงแล้วครับพี่น้อง วัดบ้านหนองคูครับ ใส่บาตรครับวันออกพรรษา วันนี้ทีมงานรถตู้เพิ่งเดินทางมาหอดครับบ่ ยานเพิ่นบ่ได้พักผ่อนนะ ก็เลยได้มาครับ
นี่นี่นี่กำลังหิวลงเด้อค่ะเด้อกำลังทำบุญหิวลงอยู่ค่ะนี่
หิวไปกุฏิบ่ครับ
จ้าก็คุณล่ะโอ้พวกจ้า
<laughs> หิวไปโรงครัว <laughs> ครับ ทอดปลาทู ทอดปลาทูมี ข้าวมีน้ำแล้วก็มีข้าวต้มขนมครับ <laughs> เอ้า รีไว เอ้ยคือรอเถอะ ครับ นี่ก็คือ บุญประเพณีบ้านเฮา บุญออกพรรษาครับ ทำบุญ นะครับ เห็นไหมพี่น้อง มีแต่คนแต่งตัวงามๆครับ แต่บ่าวโทนแต่งตัวแบบ
น่าเกลียดมาก
แต่งตัวแบบบ้านๆเพราะว่าบ่มีสุดคือเขาเลย บ่เคยแต่งตัวไปใส่นะครับ อ่ะนี่ไง ทอดปลาทู
โอ้ยมือห้าว
เอ้ยเอาออกไปเลยครับ แต่งตัวบ้านๆเหลือเกิน เขาเขาหงมันมีหม่องใส่อยู่เนาะ เดี๋ยวไปแกะใส่ฝุ่นก็ได้ ครับ มื้อนี้มาแต่เช้าครับพี่น้องมาหกโมงครึ่งเพราะว่าไอ้ เพิ่นสิทำพิธีก็ประมาณเจ็ดโมงเนาะครับเนาะ ก็มาหกโมงครึ่งครับ นี่ นี่คือ <coughs> ครับ บรรยากาศ ด้านบนศาลาครับพี่น้องก็กำลังเริ่มทยอยมาครับสำหรับ ไอ้ ชาวบ้าน พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับพี่น้องกำลัง เดี๋ยวบ่าวโทนสิไปถ่ายบรรยากาศ ยามมื้อเช้า บรรยากาศวัด
เอาไปหอดตรงนี้
<laughs> นี่ครับ คือคนที่เพิ่น ไอ้ มีธุระเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิใส่บาตรใส่อันนี้แล้วก็ กรวดน้ำกลับบ้านเลยนะครับ แต่ว่า บ่าวโทนคือว่าคนที่เพิ่น บ่มีธุระไปทางอื่นเร่งด่วนเพิ่นก็สิอยู่ ในพิธี ฟังพระสวดพระเทศน์แล้วก็เสร็จพิธีก็มากรวดน้ำเนาะครับเนาะ นี่คือถ้าแม่น ปกติที่น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นอยู่บ้านครับวันพระแบบนี้เพิ่นสิมาเองครับ บางมื้อเพิ่นก็มากับแม่น้อยบางมื้อเพิ่นก็มาคนเดียว มาวัดนี้แหละครับพี่น้อง มาจน พระอาจารย์บุญหนุนรู้จัก และก็ สนับสนุนน้องนะครับน้องมาอยู่ที่นี่เพียงแค่ สามสี่ ปีเองเลยครับบ่ได้มาอยู่ด้นแล้ว มาอยู่ สามสี่ ปีแต่ว่ากะ สร้างความเอ็นดูให้กับ พระประหลัด เดี๋ยวนี้ ตอนนี้คือ มีมี มีพัดยศเป็นพระประหลัดครับพระประหลัดบุญหนุนครับ กะ นี่ครับพี่น้อง ยาปานี่ก็มาแล้วเมื่อคืนก็ไปห่อข้าวต้มอยู่พุ่น ห่อข้าวต้มอยู่ตรงหน้ากันแล้วก็นอนอยู่หันตีสี่ครึ่งเห็นแต่เพิ่นลุก ขี่รถกลับบ้านมาเตรียมไอ้ ข้าวเตรียมอันนี้ใส่บาตรนะครับ บ่ได้มีตั้งแต่สวได้ครับมาใส่บาตรมาเฮ็ดบุญนี่ นี่ รุ่น ไอ้ เด็ก รุ่นผู้แสผู้สาวก็มีได้ครับแต่ว่าวัยรุ่นบ่ค่อยวัยรุ่นผู้ชายบ่ค่อยเห็นครับเห็นแต่บ่าวโทนนี่ล่ะ เทิงศาลานี่ก็คือสิมีบ่าวโทนผู้เดียวล่ะครับเป็นวัยรุ่นผู้ชาย <laughs> นี่ครับถ้าน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่น มาก็คือส่วนใหญ่ ก็สิเป็นวันพระแบบนี้ครับหรือว่า มื้อที่แบบ ได้คือคือถ้าเฮาเนี่ยถ้ามีกับข้าวอันใดดีๆแม่นบ่ครับ คือไปใส่เบ็ดหรือว่าเฮ็ดอิหยัง มีกับข้าวดีๆจั่งซี้เนี่ย เพิ่นก็สิ ตักไว้ เอาไปใส่บาตรก่อนนะมื้ออื่นจั่งซี้นะครับพี่น้อง ส่วนที่เหลือก็กิน แล้วบัดนี้ยามมื้อเช้าก็เอามาใส่บาตรถึงแม้ว่าสิบ่แม่นวันพระ ก็มาใส่บาตรคือเก่านะครับ <laughs> น้องมาร้องเพลงอยู่นำศาลาจั่งซี้นะครับน้องมาร้องเพลงอยู่ ในงานวัดจั่งซี้พระอาจารย์พระปลัดบุญหนุน ก็สิมี น้ำใจมีมาลัยน้ำใจนะครับพี่น้อง ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งประจำครับ น้องอุ๋งอิ๋งและครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งก็ ศรัทธาใน ตัว อาจารย์บุญหนุนครับ นี่ครับ นี่คือ บรรยากาศเช้าๆครับ นก ความร่มรื่นร่มเย็นก็มาแล้วครับพี่น้องสำหรับวัดบ้านหนองคูของเฮาเนาะครับเนาะ เนี่ยเริ่มทยอยมาเรื่อยๆนี่ครับ เริ่มทยอยมาเรื่อยๆแล้ว เจ็ดโมงครับเพิ่นก็สิเริ่ม พิธีกรรมทางศาสนามื้อนี้วันออกพรรษาครับพี่น้อง สิบห้าค่ำ เดือนสิบเอ็ดแม่นบ่ครับ วันออกพรรษา นี่นี่คือนี่คือวัยรุ่นผู้ชายคนที่สองครับ วัยรุ่นผู้ชายทั้งศาลาคนแรกบ่าวโทนคนที่สองน่ะบ่าวบิ๊ก <laughs> ว้ายไผละนี่ ฮิ ฮิ ว้าย
เข้าวัดเข้าวัดวันออกพรรษาไหว้พระ
ครับ บรรยากาศครับ นี่เห็นบ่ครับ วัยรุ่นผู้หญิงนี่มาหลายเลยพี่น้อง แต่วัยรุ่นผู้ชายบ่ค่อยเห็นครับ วัยรุ่นผู้หญิงสิมาหลาย แต่งโตมางามงามบ่าวโทนขออยู่ข้างหลังครับ เนื่องจากว่าบ่ได้แต่งโตคือเพิ่นนะมาแบบไอ้ สบายสบายก็สบายเกินโพด อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง เพราะว่าบ่าวโทนก็แต่งโตแบบนี้ตลอดนะครับเสื้อยืดกางเกงขาสั้นครับ ครับ ขึ้นสู่ศาลา เพื่อที่จะ มื้อนี้มาในนามของครอบครัวน้องอิงครับ รวมทั้งทีมงานหลังบ้านครับ มาใส่บาตรมื้อนี้มาในนามครอบครัวน้องอิงครับ นี่พี่น้อง ไฮไลท์ไฮไลท์ครับไฮไลท์ไฮไลท์ประจำมื้อนี้ครับ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนี่เด้อครับฝากสนับสนุนเบิ่งโฆษณาบ่กดข้ามโฆษณาครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ เป็นไงพี่น้องไฮไลท์ ย่างไปแล้ว พบกันในคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ